สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมตอนนี้เบียร์ก็ทอดไก่นะครับผม หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้120กิโลนะครับผมนะฮะเอามาเพิ่มหมดแล้วนะครับผมไม่เหลือเลย ด้านหลังในหม้อนี้ก็คือ หมดแล้วครับ ถอนของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็ เหลือไม่เยอะเลยนะครับผมเหลือไม่เยอะ ตอนนี้ก็เหลือนิดหน่อยนะครับผมทางด้านหน้า ตอนนี้เหลือ1 2 3 4 5 6ประมาณ7-8โครงนะครับแล้วก็น่องติดสะโพก เหลือแค่3ชิ้นนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับผมนะฮะเราขายตั้งแต่ บ่าย 3มื้อนี้เขาลงซ่านะเขาลงมาประมาณบ่าย 2 ครึ่ง ขายประมาณ4 โมงไปเพื่อทอดแล้ว นะครับผมก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยทุกคน เดี๋ยวก็ จะได้กลับบ้านแล้วนะครับผม นะครับ มาลุ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับก็จะหมดแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับผม ไส้ย่างก็จะหมดแล้วนะครับไส้ย่าง ไส้ย่าง นี่พาไปดูไส้ย่าง ไส้ย่างเป็นยังไงไส้ย่าง
ค่ะเหลือ3ไม้ค่ะ
อ๋อเหลือสมัยหนึ่ง
ค่ะ
จะหมดแล้วนะครับผม
ค่ะ
นี่เราซื้อซอยแล้วกิน
เราซื้อน้ำจิ้ม
<laughs>
อร่อย ซื้อน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
โอ้กินแต่น้ำจิ้ม โอ้กินกับยังนะครับ
กินกับหอยแครงและกุ้งเผา
เออผักนั่นแหละ โอ้เมนูซีฟู้ดเลย แล้วมื้อหน้าเดี๋ยวเขาหาหมูจะไปเที่ยวมุกเนาะ
อ๋อได้
ซีฟู้ด
ไปเมื่อไหร่พี่บอกก่อนเลย
แม่นเดี๋ยวบอก
ล่วงหน้าให้หน่อยนะ
ไอ้สิหามือหยุดอยู่ ประมาณหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์
ว่าสิลงปลาเลย ลงปลา จัดคักๆเลย
ลงป่า
แม่น
หนูจับบ่เป็นเด้
ลงสระลงสระนะไอ้เจ้าเป็นกัน
<laughs> แล้วจะลงทำไม
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง
ใครสิจับให้อ่ะ
ให้หมู่
อ๋อ มานั่งถ่าเขาจับแล้วก็ไปกินนะ
ไอ้พวกไปใส่เติมน้ำมัน นะครับอีกนิดเดียวนะครับผมก็จะหมดแล้วนะฮะนี่เลย เดี๋ยวพาไปดูแม่นะครับแม่ก็ แม่เขาเลืออะไรมา
เหลือแต่ในติ๊บข้าว
โอ้แต่ว่าอันนี้หนึ่งมาแล้วโอ้ ขายดีกันตัวนี้ ก็เหลือแค่ในติบข้าวเอ๊ะเดี๋ยวเขามากินไหมตั้งเอาข้าวมา
แม่กินน้ำอะไร
นี่มากินหน่อย โอ้ ไก่ทอดปะครับเหลือแค่นี้เลยนะครับผมจะหมดแล้ว นะครับก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่มอบให้กับ พวกเราเด้อทุกคนเด้อนะครับวันนี้ก็ สนุกมากๆเลยนะครับเบียร์ก็ลงมาก็ทอดยาวตั้งแต่นู่นเลยไม่ได้พักผ่อน <laughs> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเร่งนะครับขายไก่ทอดออกให้หมดนะครับผมไก่ทอดปะครับ โครงไก่ปะครับติ๋วโครงไก่ในเร็ว สับชิ้นบ่ครับ หรือว่าสับละเอียด สับชิ้นเลย เอา เดี๋ยวครูติ๋วสับชิ้นให้ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ติ๋วสับแบบเก่งมากเลยนะวันนี้ สับได้โตนี่ หลายเลยเนาะ
โอ้
โครงไก่
งานสองมื้อมานี่
โครงไก่ 50 กิโลมื้อนี้ สองรอบนะ สองรอบ
คือแต่โครงละ 10 บาท ขึ้นมา 25 บาท มีแนวโน้มจะขึ้นอีกไหม
ก็ต้องเบิ่งในห้างกัน เพราะว่า
เบิ่งราคาไก่
เพราะว่าสั่งในเบทาโกรไหม ตอนแรกก็ผมไม่ได้ก้อนเท่าไหร่ กิโลละ 14 15 บาทเนาะ
มันก็เป็นของเขาเบิดเนาะ
ทุกมื้อนี่ขึ้น ตกกิโลละเกือบ 24 บาท ขึ้นค่าขึ้นแน่ครับ
ครับ ขึ้นจนร้อนนี่แหละ
<laughs> ขอบคุณครับ นะฮะ นี่เลยลูกค้าก็มาซื้อโครงไก่นะฮะ เดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับผม อีกนิดเดียวเนาะ ลุ้นกันนะฮะ ให้กำลังใจครูติ๋ว ตอนนี้ครูติ๋วก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม ก็สามารถเข้ามารับชมบรรยากาศสดๆได้นะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ ครูติ๋วสาวบ้านนานะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็ซื้อข้าวมากินด้วยนะครับ เบียร์ก็จะไปทำงาน จริงๆก็อยากไปรอบแรกอยู่นะ แต่ว่าครูติ๋วบอกว่าบ่ไหวไหม สั่งเก็บร้านหนังสือไหม
บอกเรื่อง
ถามมีนะ ถามมีคนลูกไปนะ
อ๋อ เขายังมาอยู่บ่พ่อ
เลยป่านะ เขาบอกว่าต้องมาประมาณ 2 ทุ่มมา เขาจะมาเก็บของเข้าบ้านว่ามันหน่อยมันหลายมันเลยเบิ่งเอาอยู่บ้าน
2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ได้ 2 ทุ่มครึ่งก็ได้ โอเคครับทุกคน เบียร์ขออนุญาตกินข้าวกับครูติ๋วก่อนเด้อนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน